สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับปอนและบ้านเช่าอลเวงกันอีกแล้ว
Hmm. Oh.
คือทุกคนจำได้ไหมที่คลิปไหนนะ ที่เราไปจะรับเลี้ยงลูกเสือกัน แล้วเขาบอกว่าเขาจะส่งของมาให้เราทางไปรษณีย์ถูกไหมคะ
Ah. Smound.
คือมันส่งมาแล้วนะ แต่ว่าสิ่งที่เขาส่งมาก็คือแบบว่า <laughs> ตุ๊กตาลูกเสือ เดี๋ยวปอให้ดู เขาให้โปสเตอร์อันนี้มา แล้วเขาก็ให้ตุ๊กตาลูกเสือมา ซึ่งมันไม่ใช่เสือจริงๆอ่ะ <laughs> โอ้นี่ คิดถึงการรับเลี้ยงน้องเสือ โถไอเราก็นึกว่า จะ ได้เป็นลูกเสือจริงๆมา ได้ตุ๊กตาน้องเสือค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นตาสารวัตรอะไรนั่นเนาะ ที่เราไปเอามา อ๋อ คิดถึงการรับเลี้ยงน้องเสือก็คือยืนคิดถึงอย่างนี้ นึกว่าจะมาเล่นกับตุ๊กตา
Yibao Vipo Rimple Fama Roshi Spanowa.
เดี๋ยววันนี้ปอว่าจะพาน้องออกไปเที่ยว เนาะ
Tabo Me.
ปอจะพาน้องไปทำ quest ที่แบบว่าหาคนที่มีนิสัยแบบเป็นคนท้องถิ่นของโทโม
Azu Uba Freeman Mavin. Vershang Kazuba Blay.
รัง แล้วก็จะไป
Inawa Zipto Eba Dumbi Riptongo.
สวัสดี 3 ครั้งเนาะ
Sabuna Ripgunu.
เดี๋ยวปอจะพาน้องออกไปเที่ยวกันวันนี้
Zubro Zuba Iza Kelakinawa.
ฮะ ท่อระบายน้ำเสียไม่นะ กลิ่นเหม็นมีอยู่ทั่วไปและห้องน้ำก็พ่นน้ำเสียที่ไม่น่าพึงพอใจออกมา ถึงเวลาที่จะต้องคลี่คลายปัญหาแล้ว ซ่อมแซมหรือเปลี่ยนสุขภัณฑ์ ล้างมันออก แล้วอันไหนอะ อ๋อ ห้องนี้เหรอ อ๋อ ห้องตัวเองนี่เอง <laughs> เราก็ไปหาตรงพื้นที่ส่วนกลางอยู่นะ โอเค ซ่อมแซม มาซ่อมแซมก่อน เอาขนขึ้นอีกละ <laughs> ใส่กางเกงขาสั้นนี่มันเห็นชัดจริงๆเลย แก้ปัญหาน้ำเน่าเสียได้ดีมาก ส่งผลให้การจัดอันดับห้องเพิ่มขึ้น โอเคจ้ะ เฮ้ย เชื้อราบุกห้อง มาอีกแล้วค่ะ มันมาอีกแล้ว เราจะปล่อยทิ้งไว้ดีไหมอะ เราลองปล่อยทิ้งไว้ดูสักนิดนึงแล้วกันเนาะ คืออยากรู้อะ <laughs> น้องจะตุยเย่ไหมเนี่ย คือแต่ถ้าเราไม่ปล่อยทิ้งไว้เราก็จะไม่เห็นอะว่าป่วยจากเชื้อรามันเป็นยังไงอะ ปอจะลองปล่อยทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำความสะอาดทีหลัง
Ha ha!
โอเค เดี๋ยวปอพาน้องไปเที่ยวก่อนแล้วกัน
Wrong.
ปอจะพาน้องมาที่ร้านนั่งเล่นที่อยู่ข้างๆหอเราตรงนี้นะคะ ยังไม่เคยมาเหมือนกัน ไปกันเถอะ
Sul sul.
ไม่สู้ๆดีค่ะเลย
Sul Sul Deka.
นี่ไงพอรู้จักปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าเขามีนิสัยอะไรมั่งที่ปอแลก perk นั้นมา เพราะปอจะมาหาคนที่มีนิสัยท้องถิ่นเนาะ
Ah. Huh.
มา รู้จักให้หมดเลย
Sul sul.
Sul Sul Deka.
สู้ๆดีค่ะ คนนี้เขายังพูดเลยนะ เฮ้ย มันต้องมีมั่งแหละ คนนี้ล่ะ เฮ้ย หายากอ่ะบุคลิก
Lips Wabitabe.
เด็กท้องถิ่นเนี่ย
Tharbdenic. Jabade Bana.
มีคนอีกไหมอ่ะ
Bana.
ไม่มีแล้วแฮะ
Blah, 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 blah. Blah, blah, blah.
Epi Yekid Shibs, huh?
เราเปิดเผยนิสัยเก่าหน่อยดีกว่า
Oh, yumpy.
เราจะล้วงความลับนะคะ
Gamu Schlurfy.
คุยโม้เรื่องสารวัตรเสือ
Yabin. Balachurf?
No ba.
Flensha?
คุยได้ด้วยเหรอ
Tebow. Ganir.
เราขอลองล้วงความลับ
Truba.
คนนี้คนที่เคยอยู่บ้านเรานี่
Lupa Warmba. <laughs> Sternzerpa Nooch.
แสดงว่าเราน่าจะ ได้ความลับเขาแล้วนะ เอาคนใหม่ดีกว่า
You're black. Huh.
เอ้ย ไม่ใช่เราได้ เรามีความลับ ไอ้นี่อยู่เหรอ
Sarabin Dombila?
Echudna.
Chibs.
Tumba Krubao.
Tanquil Kibby.
นี่เผชิญหน้ากับความลับ
Skiba Yamub.
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
<laughs> Sorbin Nurks.
เรายังไม่ได้แบล็กเมลเขานะ เราไล่เขาออกไปก่อน เดี๋ยวเราขอดูหน่อยสิ นี่ไง Interstellar Interloper ที่ตอนนั้นเราไปรื้อห้องเขาแล้วเราได้มาแล้วเราก็ลืมไปเลยอะจำได้ไหม เอ๊ะแต่ว่าห้องนี้เรายังไม่ได้ไล่เขานี่นะ อุ้ยปอเริ่มสับสน <laughs> ตอนที่ฉันหัดเดินตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ฉันมักจะชอบเดินเข้าไปในปัญหา วันหนึ่งฉันพบท่อโลหะขนาดใหญ่ในสวนหลังบ้านของเพื่อน เขากำลังซ่อมอะไรบางอย่างอยู่บนนั้น และไม่ได้สังเกตว่าตอนที่ฉันเดินเตาะแตะผ่านประตูที่เปิดอยู่ด้านข้างนั้น แน่นอนว่าฉันนำของเล่นชิ้นโปรดติดตัวไปด้วย และเล่นกับมันอย่างมีความสุข ในขณะที่ซ่อนตัวอยู่มุมเล็กๆ ฉันไม่รู้ว่าก่อนว่าท่อนี้จริงๆแล้วมันคือเรือจรวดที่เพื่อนบ้านนักบินอวกาศของฉันกำลังปรับแต่งอยู่ ก่อนการเดินทางสู่อวกาศครั้งต่อไป แต่เมื่อพื้นเริ่มส่งเสียงดังข้างใต้ฉัน และทันใดนั้นแสงรอบตัวฉันก็เปลี่ยนไป ฉันกระโดดไปที่หน้าต่างและเห็นว่าตัวเองถูกลายล้อมไปด้วยดวงดาว มันเหลือเชื่อมากๆ แต่ฉันรู้ว่าจะต้องเจอกับปัญหาที่ใหญ่โตหากถูกพบ ฉันจึงซ่อนตัวอยู่ในมุมเล็กๆมุมหนึ่ง โดยมีทิวทัศน์ที่สวยงามทางหน้าต่างเล่นกับของเล่นของฉัน ขณะที่ฉันมองดูดวงดาวและดาวเคราะห์ที่ทะยานผ่านไป ในที่สุดเมื่อเครื่องลง ฉันก็แอบย่องออกไปและเดินต่อแตะกลับบ้านในทัน ในทันทีและทานอาหารเย็นด้วย ยังไงก็ยังไม่มีใครสังเกตเห็น เฮ้ย มันไม่น่าจะเป็นความลับนะ มันเป็นการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่อะ จริงๆ คุณไม่ควรจะเก็บไว้เป็นความลับเลยนะ
Dagdag.
แต่เราก็จะแบล็กเมลค่ะ เราจะแบล็กเมล
Ah, Stoba.
Ashkum Pomedy?
คุณเห็นไหมว่าที่นี่มีคนเยอะแยะไปหมด
Oh,
เอ้าคนนี้ก็มาส่งเรา
hey, Tanoba. Yeah.
<laughs> ฉันจะแก้แค้นเยนี่
Ah.
Wubba Belafoya.
แบล็กเมล
Sichim. Alpha Sul.
Ah, dag dag.
Yeah, Sul. Huh.
Kiwi Shorsa
คนเยอะแยะเต็มไปหมดเห็นหรือเปล่า เอาเงินของคุณมา
Yips.
Ubin Skooma.
Cool.
ขอบคุณค่ะ อุ๊ยขอบคุณค่ะด้วย
Face.
อุ๊ย นี่ไง
Turb.
เด็กของหมู่บ้าน
Zippe. Ubnate Unga.
ได้แล้วค่ะ เราเจอเด็กของหมู่บ้านแล้ว
Sul.
เหลือใช้ส้วมนั่งยองอีกครั้งเดียว
Cool.
Ganir.
เท่านั้น ไหนที่นี่มีส้วมนั่งยองไหมอะ
Pruba.
มี โอเค มาเลย มาเลย quest เราก็จะผ่าน เย้ โอเค เป้าหมายสำเร็จ ปรุงอาหารโทโมรานี่ คลิกที่ตู้เย็น เตาหรือหม้อแรงดัน เพื่อปรุงอาหารของชาวโทโมรานี่ โอ้ ง่ายมาก ซื้อเสื้อเชิ้ตที่ตลาดกลางคืน เอ้ย เราเคยซื้อไปแล้วว่า
Lara.
เราซื้ออีกได้หรือเปล่าอ่ะ
Winde.
ซื้ออาหารที่ตลาดกลางคืน เตรียมอาหารโดยใช้หม้อแรงดัน โอ้ ง่ายๆนะ เดี๋ยวเราไปที่ตลาดกันก่อนดีกว่า อะไรนี่ โอ้นึกว่าเขาจะมาตบเราซะอีก
Espana. Nokoi. Alu.
มันจะยังมีเสื้อให้เราซื้อไหมล่ะ
Simona Zero.
อ๋อ นี่ไง
Shipani.
เฮ้ย มีแต่คำว่าสวมอ่ะ
Hapanor.
คือเราซื้อไปแล้วว่ะ
Wunifa. Uokaru. Himanu Benaku.
อ่ะลองสวมดูสิ
Ooh, Kipasam.
Ah, Yibs.
Prinicarb.
ก็เหมือนจะเปลี่ยนเฉยๆ
Yabasani.
Shokama.
แฮะ
Prita.
เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะว่ามีร้านอะไรอีกมั่ง พอเห็นร้านขายของมันก็มีอยู่แค่ร้านเดียวอะทุกคน แง่แย่แล้วสิ
Shamini.
Ooh, Kipasam.
Ah, Yibs.
ลูกแก้วสีใหม่ ผู้นี้คือมีแต่สีเดิมเลยนะ อันนี้ก็เหมือนเราจะยังไม่มีเหมือนกัน โอเคเราได้ลูกแก้วมา2ลูกเนาะ
Rinicarb.
แต่ว่า ร้าน เสื้อ เราเคยซื้อไปแล้วอ่ะ ทำยังไงดีอะอย่างนี้ quest เราก็ไม่ผ่านดี เดี๋ยวเรามาทำ quest ซื้ออาหารก่อนแล้วกัน เอาผัดหมี่ฮ่องกง หาการละเมิดกฎผู้เช่า unit 2อีกแล้ว ได้ละเมิดกฎห้ามทำกิจกรรมทางสังคม
Ooh,
โพสต์ค่าปรับระยะไกลโดยใช้กล่องจดหมายหรือดำเนินโทษในการปรับโดยตรงเพื่อยุติเรื่องไร้สาระนี้
Wabish. Mixao. Arima. Champina. Russia.
โอ้เราต้องรีบไปอ่ะ จำได้ไหมคะที่ตอนนั้นมีคนจัดปาร์ตี้แล้วเหมือนเราไปช้าแล้วเราแบบ ไปส่งค่าปรับให้เขาไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวปอกลับมาใหม่ปอขอไปเคลียร์ที่บ้านก่อน
Helka Beth.
กลับบ้านก่อนแป๊บนึง
Obim Yufia.
เอาล่ะทีนี้เราจะต้องได้เงินนะ รู้สึกห้องเช่าที่2นี้คือจะเป็นห้องเช่าของฮานอยปะ ไม่นะเราไม่อยากไล่ฮานอยออกเลยอ่ะเราไล่แต่เจ้าของเขาออกได้ปะคะ
Ah.
ส่ง
Haha. Ah.
ส่งไปแล้วนะ
Missile.
แล้วยังไงอะ ไม่มีอะไรขึ้นเลยเหรอ ไหนลองเยี่ยมดูสิ มันก็กดตรงหน้าประตูอันนี้ไม่ได้เหมือนเดิมนะ แล้วคนนี้เขาอยู่ไหม คือเราปรับได้โดยตรงไหม
<sighs> Oh. Ah.
นี่ไงดำเนินการปรับ อุ๊ยเขาจ่าย
Sona. Ah.
อ๋อ นี่ไงเขาจ่าย ยอดเยี่ยมคุณทำสำเร็จ
Mm-hmm.
เขาจ่ายค่าปรับการละเมิดกฎโอเค
Uh-huh. Aka.
อุ๊ย ได้พบความลับด้วยนะ
Yabba Pilfin.
เราพบความลับของคุณคนคนนี้ด้วย การเล่นตังเตเหรอ ไหน เรามาอ่านหน่อยสิ วิฮานอย ฮานอย
Murph.
การเล่นตังเตนะ เด็กๆทุกคนในละแวกบ้านของฉัน เคยเล่นฮอตสกอตด้วยกันนานหลายชั่วโมง มีการแข่งขันมากเกินไป มิตรภาพถูกสร้างขึ้นและก็ถูกทำลาย มีถูกฟกช้ำและสร้างตำนานขึ้นมา วันหนึ่งฉันกำลังเผชิญหน้ากับเคนนี่ คู่ต่อสู้ฮอตสกอตที่น่ากลัวที่สุดในบล็อก ฉันคอยจับตาดูเคนนี่ และเมื่อเขามองไปทางอื่นสักเสี้ยววินาทีฉันก็เขยื้อนตัวเล็กน้อยทำให้ง่ายขึ้นสำหรับฉัน โชคไม่ดี เอ้ย โชคดีที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ฉันลงเอยด้วยชัยชนะและกลายเป็นฮอปสกอตอันดับหนึ่ง คนใหม่ในละแวกบ้านของเรา และฉันก็ไม่เคยถูกปลดจากบัลลังก์เลยทุกวันนี้ ฉันก็ยังคงภูมิใจกับตำแหน่งนั้นอยู่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไง ถ้าใครรู้ว่าฉันคือคนหลอกลวง มันก็แค่ทริคละมั้ง แต่เราก็จะแบล็กเมลเธออยู่ดีนะ ถึงเธอจะจ่ายเงินค่าปรับ ก็ตาม ฉันต้องหาเงินน่ะ ขอโทษด้วยนะ ทำไมออกมาไม่ได้หรอคะ
New beam. Shorg.
แล้วเข้าไปในห้องเขาได้ยังไงอ่ะ <laughs> ออกมาไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เคาะประตูแล้วก็อยู่ในห้องเขา แล้วเธอเข้าไปได้ยังไง คุณคะฉันรู้ความลับของคุณแล้ว
Oshkum Ephidroy Yabara.
ถึงคุณจะ จ่ายค่าปรับฉันแล้ว
Chunky Boygriff.
แต่ว่า ฉันก็ต้องการหารายได้เสริมอีกเหมือนกันน่ะ
Grenable Wakaru. Uh-huh.
ฉันขอโทษด้วยนะ
Aka.
อันนี้นี่แบล็กเมลมันขึ้นแล้วนี่
Cleve. Tanif Fazoo Pliva Paneve.
แบล็กเมล แบล็กเมล
Free but Naya Fluv.
ลูกบ้านทุกคนของฉันต้องโดนค่ะ คุณก็ไม่เว้น
Yeah, Dwee. Tenki Zerky Nib Nub Wissadid.
เพราะฉะนั้นจ่ายฉันมาเถอะค่ะ ทุกคนเขาก็จ่ายฉันทั้งนั้น
Oh. Uh-huh.
ขอบคุณนะคะ
Uh-huh. Yeah. Oh.
โอเค
Ah.
ได้เงินมาอีกแล้วเอ้า
Yaba. Sula.
เขาเป็นเพื่อนกันเฉย
Bemboy Baroki. Gungane Ansa.
ดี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 
Looney. Oh, that.
อุ้ย ไอ้มันร้อนเหรอ
Globby.
ตกใจหมดเลย อันนี้ให้ทำข้าวมันอะไรสักอย่างอะเนี่ย
Oh.
มันมีความเหมือนโจ๊กข้าวต้มอะไรอย่างนี้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้
Maxubenzi.
ทุกคนคะเหมือนปอจะซื้อไม่ได้แล้วว่ะ
Frababna. Kinapkoibi. Bashun.
เพราะว่าปอเคยซื้อไปแล้ว
Bashakoi.
quest นี้ปออาจจะไม่ผ่านนะ
Yibzi. Fadish.
ปออาจจะทำไม่ได้นะ
Mumfla Yiboin. Remic Gossip.
เสียใจจัง
Narvo.
ปอมาดูหลายรอบแล้วอะมันก็มีแค่ให้สวมกับใส่ เพราะเหมือนเคยซื้อไปแล้วมันก็เลยปลดล็อกแล้วอะเอ้า อยู่ๆก็มารู้ความลับของเขาเฉยเลย
Bakoya. Zabadem Voya Swanks.
ส่องเองใช่ไหม เอ้ย ปอไม่ได้บอกให้น้อง
Maxubenzi.
Yab.
ส่องนะ แต่น้องส่องเองอะ โอเค ของเหมือนเดิมเลยนะคะ
Tani?
Glosh Sufa.
อ่ะไหนๆเราก็รู้แล้วอะเดี๋ยวขออ่าน
Prita.
Sarib.
ก่อน สระน้ำแห่งความหวาดกลัว ฉันฝันร้ายซ้ำแล้วซ้ำอีกเรื่องสระน้ำที่มีผนังลื่น จนไม่สามารถออกจากสระได้ ที่เดียวที่คุณจะสามารถออกจากสระได้คือใช้บันไดเพียงอันเดียว และมันหายไปในทันทีเมื่อฉันว่ายน้ำไปทางนั้น ทิ้งฉันให้ติดอยู่กับสระเป็นชั่วโมง ข้างนอกเริ่มมืด ฉันเหนื่อยและหิว เพื่อนและครอบครัวของฉันไปมาผ่านฉันไป แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครสังเกตเห็นเลยว่าฉันติดอยู่ ไม่ต้องช่วยฉันออกจากสระน้ำ น่ากลัวใช่ไหม ไม่นานมานี้ความฝันสดใสมาก ฉันเริ่มเดินละเมอ เมื่อวันก่อนฉันตื่นขึ้นมาแล้วลอยอยู่ในน้ำแถวบ้านของฉัน ห่อตัวอยู่ในผ้าห่มเปียกเหมือนเบอริโต้ มันน่าอะไร <laughs> คือเขาฉี่แตกใช่ไหม คือเขาฝันว่าเขาว่ายน้ำอยู่ แล้วเขาก็ออกจากสระไม่ได้ สุดท้ายมันก็เปียกไปหมด แล้วคือเขาฉี่แตกหรือเปล่านะ เพราะว่า มันพูดเหมือนกับว่าฉันตื่นขึ้นมา ห่อตัวอยู่ในผ้าห่มที่เปียก <laughs> ใช่หรือเปล่า ปอเข้าใจถูกหรือเปล่า <laughs> ถ้าฉี่แตกนี่ก็คือ
Wadisa Banar.
น่าอายอยู่นะ
Quebim Nivaba.
อ่ะเราจะ เผชิญหน้ากับความลับ
Foba Surlof.
เฮ้ยทำไมไม่มีอ่ะ
Gramla Maxu.
เฮ้ย เดี๋ยว
Fukwa.
Regirau, Regirau, Regirau. <laughs>
Fufo. Niwabara.
เฮ้ยมันไม่มีเผชิญหน้ากับความลับของเขาขึ้นมา
Baru. Tiru.
หรือว่า มันไม่ใช่คนนี้อ่ะ คนไหน อ๋อ คนละคนเหรอ แล้วคนนี้คือใครอ่ะ อ่ะนี่ไงคนนี้ ผิดคน
Ah,
คนร้านขายข้าว
Roby Physique Fazoob.
อ่ะโอเค นี่ไงเผชิญหน้ากับความลับแหมทรงผมทรงเดียวกัน
Mishweba, Zoeg Zafrim,
huh?
เข้าใจผิดเลย
Lubish, Abiyab, Yibs.
ฉันรู้ความลับของคุณแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคุณรู้ไหมคะ ว่าจะต้องทำยังไง
Yazif.
เอาทำไมไม่มีแบล็กเมลอ่ะ
Wasif. Sharde Boucharp Kumatao.
อันนี้ขึ้นมาแล้ว มาค่ะ
Ah. Huh. Huh.
Jasibi Shorspa Missile
จ่ายเงินฉันมาซะดีๆ
Uh-huh.
เธอนี่มันนักรีดไถจริงๆเลยนะ
Sugaroo.
อะไรอีกเนี่ย การประท้วงของยูนิต 4 อะไรเนี่ย ให้ไปสัญญาเงื่อนไขที่ดีกว่ากับผู้เช่า แล้วก็โทรตามเจ้าของที่ดินและร้องขอเงื่อนไขที่ดี เอ้ย อันนี้มันเป็น ให้ทำสำหรับที่เราเป็นผู้เช่าหรือเปล่า แต่ในเมื่อเราเป็นเจ้าของเราก็ต้องทำแต่ข้อแรกใช่ไหม โอ้โห เพียบเลย อ่ะตื่นก่อน
Nibihan!
คือมาเยอะกว่าเดิมอีกนะ <laughs> มาแต่ดึกแต่ดื่นเชียว มาขออภัยทุกคน ขออภัยทุกคน เออไม่ใช่ขออภัยสิ สัญญาว่าจะมีเงื่อนไขที่ดี มาเลย มาเลย
Shirofa!
โอ้ มาเพิ่มอีก มา อยู่ไหนเนี่ย
Watchini Yip!
Oh, nerd.
ทุกคนใจเย็นๆนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะมีเงื่อนไขที่ดีกว่านี้
Shusha!
เขาโอเคกันไหมอะ
Neeb
Hudaka Zamoin Falana Narful, Abara Shiming Benor Butne.
Doka! Neeb Hapyam! Uba New Deresh!
อ่ะ นี่พอเราพูดกับใครเขาก็ลดป้ายลงอยู่นะ มันน่าจะสำเร็จไหม
Shimmer.
ดูเหมือนว่าผู้เช่าจะได้ระบายความโกรธทั้งหมด แล้วตอนนี้ก็ได้อยู่ในสถานะที่เป็นมิตรมากขึ้น บางทีอาจดำเนินการเพิ่มเติมได้ในครั้งต่อไป ไม่เช่นนั้นการจัดอันดับของคุณจะถูกโจมตี คือกับหมาก็ไม่เว้นนะ
You're Blake. Huh.
<laughs> กับหมาก็ล้วงความลับนะ แล้วมันได้ป่ะปออยากรู้อ่ะ
Huh. Oh.
อ๋อพี่แตงหวานพี่ทำอะไรฮะ
Oh. Oh.
ทำไมพี่มาส่องผมแบบนี้ล่ะฮะ
<laughs>
อ๋อ พี่กำลังทำภารกิจอยู่น่ะ หนูไม่เข้าใจหรอก ส่องมานานแล้ว แต่ ก็ยังไม่ได้ความลับอะไรเลย อุ้ยน้องมาเล่นของเล่นที่เราซื้อให้ด้วย ไอ้ ดีใจดีใจ โอเค
Ah,
อันนี้คุณจะมาล้วงความลับหมาฉันเหรอคะ อ๋อเปล่าเปล่าเปล่า
Arogaba.
อันนี้คุณมาส่องความลับฉันคืนเหรอคะ
Oh. Nabesaba?
<laughs> คือทุกคนในหอนี้คือแบบเป็นซิมนักเผือกสินะ โอ้ unit 3ได้ก้าวขึ้นสู่ unit 5ดาวแล้ว เราก็จะสามารถแบบขึ้นราคาแพงๆได้ใช่ไหม แต่เหมือนต้องรอให้ครบกำหนดอันนี้ก่อนนะ อุ๊ย นี่มี5ดาว2อันแล้วนะ ไว้เป็นเล่นไป เหมือนว่าอาชีพที่มาใหม่กับภาคนี้ก็จะเป็นช่างซ่อมบำรุงเนาะ ก็คือเหมือนที่เราไปจ้างเขามานั่นแหละ ปอก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะให้น้อง ทำงานใหม่อันนี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือปอทำ quest อันนั้นก็ไม่ผ่านแล้วอะเพราะว่าปอเคยซื้อเสื้อไปแล้ว แล้ว quest ให้มันให้ทำซื้อเสื้อเนาะ กลายเป็นว่าเอ้ยปอไม่รู้จะทำอะไรดีแฮะ ก็เลย ให้น้อง ไปทำงานใหม่นี้ดีกว่า เป็นช่างซ่อมบำรุงเนาะ เลือกเวลาได้ด้วยนะ เอาเป็นอะไรดีอะ เอาเป็นช่วงเช้าดีกว่า
Ah.
มา เราจะได้แบบ
Woo! <laughs> Sarpava.
มีอะไรทำหน่อย ฮะ สัญญาการทำงานโทรขอความช่วยเหลือ อ่ะ โอเค
Don't.
ต้องบรรลุการทำสวนระดับ2
<laughs>
โอ้ เดี๋ยวนะ นักซ่อมบำรุงต้องทำสวนด้วยเหรอคะ นี่ไงเรามีผักที่เราปลูกไว้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวเรา มาเพิ่ม skill การทำสวนกันซะหน่อย ผักเหี่ยวจะตายอยู่แล้ว <laughs> รดน้ำปุ๊บเขียวเลย สัญญาการทำงานที่บ้าน ก็คือการโทรขอความช่วยเหลือ รับการสำรองข้อมูลโดยใช้โทรศัพท์และเลือกบริการซ่อมไหน โทรศัพท์ เลือกบริการซ่อม อ่ะ นี่ไง ขอบคุณในการเรียกบริการซ่อมทั่วราชอาณาจักร เราจะส่งช่างเทคนิคไป ก็คือให้โทรเฉยๆอย่างนี้หรอ <laughs> คือการทำงาน อ่ะโอเค อ่ะเหลือแค่ทักษะการทำสวนเนาะ มีต้นไม้แค่2ต้นเองอะปลูกเพิ่มดีไหม
<laughs> Yanabi.
เอาช่างมาแล้วอะ ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ต้องการบริการของฉันนะ ใช่ค่ะ บ้านฉันไม่มีอะไรพังเลยค่ะ แต่ quest มันให้ฉันโทรขอโทษด้วยนะคะ น้องเริ่มมึนงงจากสปอร์เชื้อราอีกแล้วนะคะ
Uh-huh.
น้องมีสปอร์เชื้อราติดตัวแล้วนะคะ แต่ว่าปอจะยังไม่เอาออกเนาะ ปออยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค รอดูกันดีกว่า การละเมิดกฎผู้เช่า unit 3ละเมิดกฎห้ามเสียงดัง เพื่อนบ้านนอนไม่หลับและต้องทำอะไรสักอย่าง โพสต์ค่าปรับจากระยะไกลทางกล่องจดหมาย หรือจะไปเผชิญหน้า โอเค เอา unit 3ใช่ไหม unit 3คือใคร เราไปเก็บเอากับเขาเลยดีกว่าไหมคะ นี่ 3 คนนี้เนาะ ไปเยี่ยม unit หน่อย
Jongi Jarb.
อ่ะ แจ้งค่าปรับเนาะ
<laughs>
อุ๊ย ทำไมมี2อันนะ คือเราจะเรียกเขามาที่นี่แล้วกัน อันนี้ไง เขาจ่ายมาแล้วนะคะ unit 3 250 บาท เอ้า แล้วว่าอ๋อ unit 2 unit 2ด้วย โอเค ทั้ง2 unit จ่ายแล้วเนาะ นี่ไงไม่ขึ้นว่าทำผิดกฎละ และนี่ล่ะ นี่ก็ไม่ขึ้นว่าทำผิดกฎแล้ว โอเค โอเค เป็นลูกบ้านที่ดีแล้วก็สบายใจนะคุยกันรู้เรื่อง
Nuyep Fanoi? <laughs>
โห ทำอาหารเต็มไปหมดเลยลูกบ้านฉัน ดีนะ มีข้าวฟรีให้กินตลอดเลยอะ คนนี้ก็ทำอาหาร โอ้ย อยู่บ้านเช่านี่คือกินดีอยู่ดีมากเลยนะคะ ต้องเริ่มทำงานนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องทำงานที่บ้านหรือว่าไปทำงานดี ให้น้องทำงานที่บ้านแล้วกันเนาะ โอเค รดน้ำต้นไม้ที่บ้าน หรือพื้นที่ส่วนกลาง3ครั้ง โอ้ย เรามี2ต้นน่ะดิ เดี๋ยวเราซื้อที่ปลูกต้นไม้เพิ่มก่อนนะคะ ตอนนี้ปอก็ให้น้องเริ่มทำงานแล้วนะคะ คือไม่เข้าใจเลยอ่ะ เป็นนักซ่อมทำไมต้องมาทำสวนด้วยอ่ะ
Ah. <laughs>
หรือว่าแบบรับจ้างทำสวนด้วยอย่างนี้เปล่า
Oh, Torg.
ตอนนี้ก็คืออาการเชื้อราของน้องมันเพิ่มวันขึ้นเรื่อยๆเนาะ
Torg.
จากตอนแรกอ่ะเป็น2ชั่วโมง ตอนนี้กลายเป็น3วันละ คือปอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไง
Ephedroy.
Iftame.
เฮ้ย เอาเชื้อราไปติดเพื่อนปะเนี่ย ตอนนี้คือน้องตาเหล่แล้วนะ <laughs>
Hmm.
เอาละค่ะ ในคลิปนี้เดี๋ยวปอก็ต้องจบไว้ที่ตรงนี้เนาะ
Oh,
ก็คืออาการของน้องจะเป็นยังไง
Illinois. <laughs>
เดี๋ยวเรามารอดูกัน น้องอาจจะไม่เป็นอะไรเลยก็ได้ ตอนนี้ปอกำลังพิสูจน์ด้วยปวด
Mm-hmm.
ตอนนี้ปอกำลังพิสูจน์ด้วยตัวปอเองเนาะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
Ugh.